ค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ การลงทุนนะคะ โดยการจัดพอร์ตแบบความเสี่ยงปานกลางนะคะ นักลงทุนแบบความเสี่ยงปานกลางนะคะ ต้องการการเติบโตของเงินลงทุนนะคะ ในระยะกลางนะคะ ระยะ กลางถึงยาวนะคะ สามถึงเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ยอมรับการขาดทุนในระยะสั้นได้บ้างนะคะ ไม่ชอบความผันผวนรุนแรงเกินไปนะคะ แต่ก็ยังมีเป้าหมายทางการเงิน เช่นบ้านใหม่ การศึกษาลูกนะคะ การเกษียณในอนาคตนะคะ ตัวอย่างการจัดพอร์ตแบบความเสี่ยงปานกลางนะคะ ก็คือหุ้นนะคะ หรือ Equity นะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นกองทุนรวมนะคะ จะเป็นไทยหรือต่างประเทศหรือหุ้นปันผล นะคะ ส่วนที่สองก็คือตราสารหนี้นะคะ ตราสารหนี้ก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะคะ กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นระยะกลางนะคะ สินทรัพย์ทางเลือกนะคะ ก็คือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นทองคำนะคะ หรือกอง REIT นะคะ พวกกองทุนอสังหานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเงินฝากหรือกองทุนตลาดเงิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการสำหรับการความเสี่ยงและสภาพคล่องฉุกเฉินนะคะ ตัวอย่างการจัดพอร์ตแบบสมสมดุลนะคะ ก็คือสัดส่วนคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นหุ้นไทยนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นกองทุนหุ้นเซ็ตห้าสิบนะคะ หุ้นปันผลนะคะ หุ้นต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กองทุนหุ้นโลกหรือสหรัฐหรือจีนนะคะ แล้วก็ตราสารหนี้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางหรือพันธบัตรนะคะ แล้วก็ทองคำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกองทุนทองคำหรือทองทองแท่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกองทุนตลาดเงินนะคะ หรือเงินฝากอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเสริมสภาพคล่องนะคะ เสริมสภาพคล่องนะคะ หรือป้องกันความเสี่ยงนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของ หนึ่ง คือการลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะคะ เพื่อกระจายความเสี่ยงนะคะ ด้านเวลานะคะ ทยอยลงทุนนะคะ รีวิวปรับพอร์ตทุก หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ ถ้ามีเป้าหมายชัดเจน เช่น เกษียณอายุนะคะ ใน สิบห้า ปีก็การปรับพอร์ตก็ค่อยๆลดความเสี่ยงเมื่อถึงใกล้ถึงเป้าหมายนะคะ นะคะ แล้วก็เรื่องของการศึกษานะคะ กองทุนก่อนลงทุน เช่น ค่าธรรมเนียมนะคะ ผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ ความเสี่ยงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราลงทุนถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ